ฉันก็คิดถึงนะน่ารักดีอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้อะไรนะก็เก็บมาเอาวางตรงนั้นตรงนี้ก็หรือให้ใครไปก็ไม่รู้นะ แล้วเสร็จแล้วเธอรู้ไหมว่า ฉันก็ไม่ได้ไป2 ปี ปีที่3ฉันไปอ่ะ พอฉันเดินไปฉันอ่ะคนนี้หรือเปล่าฉันก็เดินเข้าไปดูพอเขาเงยหน้ามาเห็นฉันนะโอ๊ยโอ๊ย ดีใจที่เจอฉันนะเธอดู มึงดูความน่ารักของคนสิ เขาดีใจเขาจำฉันได้อ่ะ เหมือนใครจะไปให้ตังค์เขา500โถ5 บาทเขายังไม่ให้เลย เขาดีใจแล้วโอ้ยดีใจเหมือนน้ำตาเขาคอเขาดีใจที่ได้เจอเราอ่ะ แล้วเราก็จะไปถามว่าคุณน่ะสบายดีไหมคุณสบายดีพูดภาษามือกันน่ะ เขาก็ดีดีดีเขาก็หยิบนั่นหยิบนี่ยัดมาให้เราใหญ่เลย เหมือนแบบเหมือนจะทำมืออย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ความหมายเขาเยอะใช่ป่ะ เอา แล้วสุดท้ายเลยก็คุยกันตั้งนานครับ คนขับรถรออ่ะ ฉันอยากแบบอยู่คุยกับเขาให้มันสะสมใจอ่ะ ที่เราคิดถึงเขาเขาคิดถึงเราอ่ะ มีความสุขมากเธอ จริงๆมีความสุขมากแล้วก็ ไปปีที่แล้วไม่เจอ อาจจะแบบไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่เจอหรืออาจจะไม่อยู่แล้วก็ไม่รู้นะแต่ว่าเธอรู้ไหมเนี่ยความทรงจำแบบนี้ฉันเก็บไว้เอาไว้ยิ้มเวลาฉันแก่ตัวมา ถ้าตาฉันฝ้าฟางมองไม่เห็นแล้วฉันขาเดินไม่ได้ฉันติดเตียงแล้วเนี่ยภาพจำที่มันมีความสุขอยู่ในหัวใจฉันน่ะ ฉันจะเปิดค่อยๆเปิดมันออกมา ฉันเจอคนนี้ฉันเจอคนนี้ฉันเจอเรื่องราวที่ดีมาในชีวิต มนุษย์น่ะ เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่แล้วเธอ เดี๋ยวมันก็เดินไม่ได้เดี๋ยวมันก็จากไปกันหมดแล้วมนุษย์มันเป็นอย่างนี้เธอ อายุเยอะ ถูกไหมอายุมันเยอะกันแล้วไง จริงไหมพี่ฟูกโธ่เอาทุกคนไปกดติดตามพี่ฟูกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ฉันได้รู้จักกับพี่ฟูกฉันได้รัก พี่ฟูกเราได้รักกัน พี่ฟุกกี้ทุกคนไปกดติดตามพี่ฟูกพี่ฟูกคือช่างแต่งหน้าที่เป็น1 ใน 3ของประเทศไทย ที่สุดของประเทศไทยในการแต่งหน้าสวยเขามีคอร์สมีเครื่องสำอางไปดูไปกดติดตามเขาเอง เขาเป็นคนดี จบไหม เนาะพี่ฟูกเนาะ เก็บเรื่องราวดีๆไว้ในหัวใจแล้วเนาะเพราะมนุษย์เราถูก แอบเข้าไปดูพี่ฟูกเปิดเพลงเรื่อยๆนะ เหมือนคนกำลังมีความรักอะพี่ฟูกอะ เหมือนคนกำลังมีแฟนอะ <laughs> พี่อ้วนน่ารักมากทุกคนว่ะโอ้ก็ น่ารักมั่งไม่น่ารักมั่งแหละมนุษย์อะพี่ฟูแต่เรารู้ว่าเราก็ควรจะรักใคร เรารู้ว่าควรจะ ทำดีกับใคร เลิกคบใครทำดีกับใครเรารู้ แต่ถามว่าดีไหม ก็ไม่ใช่คนดิบดีอะไรมาจากไหนหรอกแต่ว่า ก็รู้พอจะรู้ตัวอะไรดีอะไรไม่ดี ไม่มีแฟนรอไปโอมา <laughs> เฮ้ย อยากไปนะนี่พี่แจ็คฟินิกบอกจะไปเที่ยวโอมานด้วยกันปลายปีอยู่นะ เห็นพี่แจ็คฟินิกบอก โทรจากสุรินทร์นะคะเธอเป็นยังไงบ้างเธอ ระวังเนื้อระวังตัว ลองดูซิบ้านไหนกับข้าวไม่มีแบ่งปันกันไปเธอสุรินทร์ ชวนแจ็คไปด้วยแจ็คเขาชวนอยู่ แจ็คเขาบอกอยู่ก็อยากไปเคยไปด้วยกันรอบนึงไงแล้วนางก็มีความสุขนางก็ติดใจ โอ้แต่เราต้องระวังตัวนิดหนึ่งนะเพราะว่าเราไปเนี่ยมีแต่คนสวยไปทั้งนั้นเลย พี่แจ็คฟีนิกซ์อย่างเงี้ยพี่อ้วนรีเทิร์นเงี้ยดูสิผมอะ สวยแล้วพอดึงพาสปอร์ตมาเป็นมิสเตอร์เนี่ยจะยังไงอะ กินอะไรหรือยังใช่ไหมเมื่อกี้กินกล้วยตากไปหนึ่งกล่องกล้วยตากกล้วยเล็บมือนางตากอร่อยมากในประเทศไทย แล้วก็กินธัญพืชไปห่อหนึ่ง เนี่ยกินปลาหมึกไปประมาณ5ตัวปลาหมึกบดแห้ง โธ่เธอเอ้ย สนุกไหมเธอฉันเล่าถึงโอมานใครอยากไปมั้งเนี่ยพูดอย่างเงี้ย ใครไปนะเชื่อไหมเหมือนฉันเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนฉันก็ไปเที่ยวจอร์แดนนะ เมื่อก่อนน่ะ ไปเที่ยวจอร์แดน ไปจอร์แดนเนื้อย่างที่จอร์แดนอร่อยมากอยากไปกับแม่อยากไปกับแม่ก็เตรียมที่ค้า22 ธันวาค่ะแม่จะจัดทัวร์ไม่แพงราคาถูก ถ้าซื้อไปเองก็เท่าไหร่มันจะพอเธอ ถ้าเธอซื้อทัวร์ไปเองเท่าไหร่เธอก็ไม่พอ อยากให้แม่ทำทัวร์นี่ไงกำลังจะไปปลายปี สาวสองผ่านได้ไหมคะ คือเดี๋ยวนี้มันก็เปิดมากขึ้นนะทัวร์แม่อ้วนเลยลูกเลนนี่ สมัยก่อนมันก็ยากนะเธอรู้ไหมว่าฉันไปเนี่ย เวลาฉันน่ะ ผ่านตมเนี่ย มันจะกลายเป็นเวลาฉันไปเราก็จะทำผมย้อมผมสวยใช่ไหมล่ะไม่ได้ผมงอกอย่างนี้ใช่ปะเขาก็จะดูว่าอายุ60ใช่เหรอพาสปอร์ตแบบปลอมหรือเปล่าเธอจะมาอายุ60เลยเธอตึงมาก นะสองฉันเคยโดนคุมตัวไปไว้กับคนหลบหนีเข้าเมืองที่เป็นคนต่างชาติแรงงาน200-300 คนน่ะ นางหน้าขาวจั๊วอยู่ในนั้นคนเดียวอะ รอสอบอะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมีตมคนหนึ่งก็ถามบอกคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าฉันบอกใช่ฉันเป็นคนไทย อามานี่มานี่เรียกฉันไป ตรวจพาสปอร์ตตรวจนั่นตรวจนี่ แล้วฉันบอกฉันน่ะเป็น actor ในประเทศไทย ฉันมี business ในประเทศไทย ฉันมาที่นี่ทุกปีเพราะว่า เราก็พยายามพูดภาษาอังกฤษอะนะ คือฉันรักที่นี่ฉันมาที่นี่ทุกปี เขาบอกขอดูรูปหน่อยดูรูปที่เป็น actor แล้วก็เปิดให้เขาดู สุดท้ายเขาก็ให้ผ่านสแกนนิ้วมือสแกนตาด้วยนะ เคยไปกับอีโกแล้วไม่ผ่านฉันผ่านเขาไปแล้วนะ ด้วยอายุขนาดนี้เธอทั่วโลกเขาคงไม่คิดว่าเราจะไปทำอะไรไหม อายุ60อะจะไปทำอะไรอะ ถูกไหม แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยฉันไปเข้าไปแล้วอีโกไม่ผ่าน อีโกไม่ผ่านฉัน ทำไมอีโกไม่ผ่านฉันก็วิ่งย้อนกลับเข้ามาฉันก็สองคนกับอีโกก็เลยโดนรวบเข้าไปไว้ในห้อง โดนรวบเข้าไปไว้ในห้องเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เยอะสองคนกับอีโก เขาก็บอกอีโกพาสปอร์ตปลอม เขาก็ตรวจเช็คของเราอะผ่านแต่ว่ามันมาด้วยกันมันโดนด้วยกันอีโกอะ แล้วตอนนี้สุดท้ายเลยอะ สุดท้ายรออยู่ในนั้นเกือบ2 ชั่วโมง ฉันโวยวาย ฉันบอกฉันก็โวยวายทำไมมันทำฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย ฉันคือเป็นคนท่องเที่ยวมา tourist นะอีโกเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งแต่เวลานั้นน่ะหยุดเห่าเลย ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเลยหยุดเห่า แล้วสุดท้ายเลยเขาบอกพาสปอร์ตปลอมแต่นี้ในพาสปอร์ตอีโกเขาเป็นผู้ชายหัวล้านใช่ปะเขาเป็นคนหัวล้านเลยมัดจุกอย่างเงี้ยตรงนี้คือล้านหมดเลย มัดจุกแล้วมีหนวดมีเข่าใช่ไหม แล้วอีโกวันนั้นไปอ่ะโกนหนวดโกนเข่าแล้วใส่แปะผมหน้าม้า มันก็คือคนละคนไง แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ด่าอีโกมึงอ่ะมึงก็เปิดหมูเอาไอ้นี่ออกไปสิวิกเนี่ย ให้เขาดูว่าเราคนเดียวกันนี่มันอยู่2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยดูสิ แล้วคนงานในนั้นก็มองกันใช่ไหมคนที่โดนจับไว้ในห้องอ่ะแรงงานต่างชาติเขาก็มองอีโกมึงถอดวิกไปเลยฉันก็เรียกมา you mister come come อีโกมึงถอดอีโกก็แกะวิกออกมันก็อายคนก็แกะวิกออกมาพอแกะวิกออกมาก็หัวล้านใช่ปะ แล้วคนในนั้นน่ะ คนที่โดนจับ เป็นต่างชาติแรงงานต่างด้าวอ่ะ เชื่อไหมว่าแรงงานต่างด้าวอ่ะเขาหัวเราะอีโกหัวเราะกันใหญ่แล้วหัวเราะขำว่าอีโกถอดวิกแล้วก็สุดท้ายเลยเขาก็แบบดูอ่ะโอเคโอเค sorry นะ sorry เขาก็ sorry กับเรานะ พอเขา sorry กับเราปุ๊บ เราก็ได้ออกมากันเนี่ยสองคนกับอีโกถามว่าสาวสองง่ายไหมมันก็ไม่ง่าย มันก็ไม่ง่ายแต่ว่าอย่างของเรามันเข้าออกเขาออกทุกปีไง สงสารแม่โกเออนั่นแน่ เออแล้วพอเสร็จปุ๊บนะพอเขาให้ข้าวเสร็จปุ๊บอีโกก็แบบพูดภาษาอีโกมันเป็นคนพูดภาษาอังกฤษเก่ง อีโกเนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษเก่งเธอมันเรียนแบบโรงเรียนดีๆโรงเรียนแบบโรงเรียนฝรั่งอ่ะ แล้วก็มันก็ไปอังกฤษมาตั้ง30-40 รอบแล้วเห็นไหมมันไปทุกปีปีละเดือนไปอยู่อังกฤษอ่ะ เก่ง <laughs> สงสารแม่โกโอ้ยบัดดีทุกคนเฮียพงบางปะมา ที่โอมาน แต่ตอนหลังฮะฉันก็แบบว่าขออนุญาตใช่ไหมล่ะ ขออนุญาตให้น้องๆทางสถานทูตอ่ะช่วย ก็คือมารับ โอ้ยเธอสวัสดีค่ะ SPK Jewelry นี่วันนี้ฉันสั่งต่างหูไปคู่หนึ่งเขามีต่างหูแบบว่า หลุดจำนำมาหลุดจองมาเนี่ยปักหมุดให้แล้วเนี่ย ต่างหูฉันสั่งมาแล้ว แต่ยังไม่ต้องส่งมานะเอาไว้นั่นก่อน น้องปันค่ะ SPK Jewelry ค่ะนี่ไปกดติดตามได้นางน่ารัก ไปกดติดตามได้ในนางน่ารักนี่ SPK Jewelry ฉันติดตามกระเทยผมเขียว ขายเพชร <laughs> เห็นไหม รีบมา โอมานมีอะไรดีแม่ โอมาน ถามอย่างเงี้ยตอบไม่ถูกแต่ถามว่ามีอะไรไม่ดีไหมฉันจะบอกไม่มี นี่อย่าลืมไปกดติดตามนะนี่ SBK กระเทยลูกสาวผมเขียวอ๋อติดตามเจ๊ปันอยู่ ดี กูจะส่งน้ำมะนาวกับน้ำผึ้งไปให้กินมันตะโกนเก่งเวลาไลฟ์สดขายเพชร โถอยากได้ไอตัว ไพลินน่ะเส้นนั้นน่ะเขาเอาไปแล้ว ไพลินสวย ไพลินสวยจริงเส้นนั้นน่ะขายถูกด้วย250,000 250,000โอ้โห ไม่เป็นไรเอาใจเย็นๆ เธอของฉันก็เยอะ เธอพลอยล่วงฉันเยอะ แต่ฉันก็อยากได้เล็กๆน้อยๆ เนี่ยซื้อต่างหูนี่จะใส่รูนี้ไง เธอเขาขายฉันถูกมากด้วย เจ๊ปันดีดาเอาขายโอ้ยเขาขายดี เขาขายดีทุกวันนะของก็สวย จริงๆ ไปกดติดตามเลยนะจริงๆเธอฉันกดอีปานฉันนะ สมัยก่อน40 ปีที่แล้วฉันซื้อของหลุดจำนำมาขาย ลงจำนำจริงๆสมัยก่อนเธอลองคิดดูสินั่นขายไปกี่พันกี่หมื่นชิ้นนะ จริงๆใครก็ซื้อมาก่อนเนี่ยเบอร์ต้นๆในประเทศไทยยังซื้อฉันเลย เครื่องเพชรเครื่องพลอยเม็ดโตๆนี่ขายไปเยอะ จนเดี๋ยวนี้ก็คือ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขายไม่ค่อยมีใส่เลย มีเหมือนกันมีแต่ไม่เยอะมากมีเป็นตู้ๆเหมือนกันแต่ว่าสมัยก่อนน่ะของฉันน่ะเป็นพันๆชิ้นนะเมื่อก่อนน่ะ ซื้อครีมแม่มาใช้เห็นไหมเราก็ซื้อกันไปซื้อกันมาเนาะปันเนาะ ใช่ ขายดีฉันน่ะ ฉันขายของ ขายพวกสมัยก่อนนะซื้อของหลุดจำนำไหมเธอรู้ไหมซื้อไปบางชิ้นเนี่ยฉันโอ้นี่ก็โอ้โหนี่ก็แม่ค้าเพชรนะกุลสตรีศรีวิโรจน์นี่ลูกสาว เธอรู้ไหมสมัยก่อนเนี่ยนะ ขายเนี่ย เธอรู้ไหมซื้อของมา 4,000 นะ 4,000 นะเมื่อก่อนไพลินเขมรนะเธอรู้ไหมเส้นเต็มคอไพลินดิบเขมรซื้อมา 4,000 นะมีเพชรด้วย ซื้อมาวันนี้ขายได้เลย 40,000 ตอนนี้4 ล้านยังไม่ได้เลย เส้นนั้นนะ ซื้อมา 4,000 เมื่อก่อนน่ะ หรือซื้อหลายกระปุกตอนนี้ก็ยังขายดีอยู่นะปานครีมอ่ะ กับ เมื่อก่อนนะขายเยอะเธอพลอยพม่าพลอยเขมรสมัยก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้พลอยแพงมากคนไม่เก็บเพชรแล้วนะ ไม่มีไพลินเขมรไม่มีแล้วเธอเดี๋ยวนี้จะพูดให้ฟังนะว่าคนไม่เก็บเพชรแล้วคนซื้อพลอย เธอรู้ไหมพลอยฉันยังมีอีกเยอะเลยเนี่ยฉัน ยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงอ่ะเพราะว่าเอาไปทำตัวเรือนเนี่ยโอ้โหทองก็แพงมาก เดี๋ยวนี้คนใช้พลอยมากกว่าเพชร คนเก็บพลอยเดี๋ยวนี้ มหาเศรษฐีทั้งโลกเก็บพลอยเธอเพชรอ่ะเม็ดโตๆตก 40% นะเธอตอนเนี้ย แต่ฉันขอเลยนะเพชรแท้เนี่ย เพชรแต่งงานอย่าเอาเพชรปลอม อย่าเอาเพชรแลบ เพชรเนี่ยถ้าใครอยากใส่เพชรแต่งงานเนี่ยแหวนแต่งงานขอให้มันเป็นเพชรแท้ อ๋อไลฟ์สดแม่ลูกค้าป่ะโอ้ยเธอของเธอมันเชื่อใจได้อยู่แล้วปาน โธ่ ของเธอสวยเยอะนะฉันแอบดูนะ พิมพ์ก็ไปตั้ง50รอบพิมพ์และอีนี่ก็ไม่ดูไม่อ่านไม่ตอบกูไม่พิมพ์และอีปานไม่อ่าน <laughs> ในที่สุดมันก็อ่านสร้อยไพลินซื้อไม่ทันเขาด้วย บอกเดี๋ยวเอามาให้ฉันดูมันขายไปแล้วเห็นไหม สวยจริงอ๋อ ไปยังไงมั่งประเทศญี่ปุ่น ซากุระบานหรือยัง หนูไม่รู้มาเป็นแม่อ้วนใช่ ลูกเยอะลูกค้าไม่สวยจริงอันนั้นน่ะโธ่5 เม็ดเนี่ยเอาแค่5 เม็ดไปทำเอาเพชรมารวมๆนะ เส้นนั้นนะทำดีๆออกแบบดีๆนะ 4-5 แสนก็ขายได้ ไพลินมันไม่มีไพลินดิบน้อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี ไพลินไม่ค่อยมีเธอ อ๋อซากุระอ๋อหล่นหมดแล้วโอ้ เธอรู้ไหมประเทศญี่ปุ่นเนี่ยปี 2526 ฉันอยู่ที่นั่นนะ ฉันอยู่ที่โคฟุนะ โคฟุยามานาชิเคนนะ สมัยก่อนฉันเปิดหน้าต่างมาฉันจะเจอฟูจิซังเป็นเพื่อนฉันทุกวันน่ะ ทำงานอยู่ที่โคฟุ อยู่ที่โคฟุตรงฟูจิอะยามานาชิเคนสมัยก่อนน่ะ อยู่ที่นั่นนะ2 ปี แล้วก็ฉันก็ไม่ค่อยชอบญี่ปุ่นเท่าไหร่นะฉันไม่อยากไปเพราะว่าเวลาไปแล้วฉัน บางทีฉันคิดถึงตอนที่ฉันลำบากมากๆอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วฉันก็แอบร้องไห้นิดๆอ่ะ แอบร้องไห้ว่ากูลำบากมากที่เนี่ย ไม่ค่อยอยากเห็นภาพอะไรที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะมันเป็นเหมือนแบบ แต่มันก็ทำให้เราอะตั้งหลักได้นะไปอยู่โคฟุมา2 ปีฉันมีเงินเก็บมาล้านหนึ่งนะ โคฟุเนี่ยฉันมีเงินเก็บล้านหนึ่งนะ ฉันไปอยู่ที่นู่นแล้วก็เก็บเงินเนี่ยซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้ออะไรต่ออะไรอ่ะ ให้ซื้อบ้านให้เตี่ยฉันได้หลังหนึ่ง 3-4 แสนสมัยก่อน 3-4 แสนนะ แล้วก็กลับมาตั้งหลักที่กรุงเทพแต่ว่าญี่ปุ่นก็ถามว่าไปไหมก็หลังจากนั้นก็เคยไปอยู่ 3-4 ครั้ง ไปทำงานทั้งหมดเลยนะถ้าจะไปเที่ยวเลยก็ไม่เคยไปญี่ปุ่นนะเพราะว่า มันเหมือนคนอยากไปอยากไปอ่ะบางคนก็เที่ยวเขามีความสุขแต่ตอนฉันอยู่อ่ะ ฉันยืนส่วนเซไปหมดเลยปวดส้นเท้าอ่ะทำงานอ่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะ แต่ก็ขอบคุณญี่ปุ่นนะ ที่ ไปแล้วเราได้เงินกลับมาตั้งตัวในชีวิตล้านหนึ่งปี 2526 แล้วก็กลับมาอยู่กรุงเทพเนี่ยประมาณปีนั้นเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย นั่นแหละญี่ปุ่นน่ะถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้มันแต่มันก็มีแบบเวลาเธอรู้ไหมมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ ฉันไปทำงานอ่ะ แล้วฉันจำได้ว่าตรงเนี้ย คือร้านที่ฉันเคยอยู่อ่ะเธอรู้ไหมฉันนั่งร้องไห้นะ มันคือภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่วิ่งทำงานอยู่ตรงเนี้ย มันตีกลับมาวันนั้นอ่ะ ฉันก็นั่งน้ำตาไหลร้องไห้นะ คนก็ถามเป็นไรพี่อ้วนบอกเปล่า ไม่เป็นไรหรอก คิดถึงอะไรบางอย่าง <laughs> ที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ไปได้ไม่ใช่ไปไม่ได้ไปได้ ไปทำงานเธอรู้ไหมไปถ่ายหนังที่นู่นมา15 วันญี่ปุ่น แล้วทุกคนเนี่ยพอถ่ายหนังเสร็จกลางคืนเขาก็ไปเที่ยวกันไปหาของกินหาอะไรเดินเที่ยวใช่ไหมเธอรู้ไหมฉันไม่เคยออกจากห้องเลย6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยฉันเข้าห้องนอนแล้ว หลับแล้ว อีเจริญน่ะ อีเจริญในอีดีเจเจริญก็อยู่ด้วยกัน พี่บอยปกรณ์พี่เต้ยจรินพรพี่หลุยสกอตพี่ปูอะไรพวกเนี้ยไปด้วยกันหมดใช่ปะ เขาก็ออกไปกินไปเที่ยวกันแล้วทุกคนจะบอก ทำไมพี่อ้วนไม่ออกมาไม่นู่นไม่นี่บอกไม่ออก จนกระทั่งผู้จัดละครน่ะ พี่ ผู้สร้างผอ.สร้างหนังพี่เป๊กนพสิทธิ์เที่ยงธรรมอ่ะ บอกพี่อ้วนไปกินข้าวกันมื้อหนึ่ง ออกไปกินข้าวด้วยกันมั่งพี่บอยปกรณ์บอกแม่แม่ไปพี่อ้วนไปเจ๊ไป ไปเถอะ ก็เลยออกไปกินข้าวกับเขามื้อหนึ่ง15 วัน ทำงานเสร็จถ่ายหนังเสร็จกลับบ้านนอน เขาไปจองไอเนี่ยกันเนี่ยไปจองโทรศัพท์iPhone Apple ที่เปิดตัวครั้งแรกของโลกที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ พี่บอยปกรณ์อีเจริญน่ะตื่นตี 2ไปยืนรอเข้าคิว ฉันไม่เอานะฉันไม่เห็นเรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีพวกนั้นไปเสียตังค์ซื้อเข้าคิวรอได้เป็นคนแรกแล้วมันก็มีความภูมิใจดีใจกันอย่างพี่บอยอีเลินเจริญ ตอน <laughs> มีความสุข อุ้ย สนุกสนานกันไปเธอ เนี่ยฉันเห็นอีปันขายเพชรเนี่ยฉันมันน่ารักเลยอีปันมันขายของ มันเหมือนเธอรู้ไหมมันเหมือนเราอะสมัยก่อนเราคือคนขายของ ที่รับของจำนำมาขายแล้วก็พูดอย่างเงี้ย ผมก็เขียวๆอย่างเงี้ยมาก่อนฉันน่ะ สมัยก่อนฉันเด็กๆฉันผมเขียวๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า สมัยก่อนน่ะ การกัดสีผมแล้วเอาแม่สีลงเนี่ย โรงเรียนที่ในประเทศไทยที่เอามาที่แรกๆในประเทศไทยเป็น number one เลยนะของประเทศไทยคือโรงเรียนเสริมสวย ลาลิส อยู่ตรงสีลมอ่ะ กัดสีผมแล้วเอาแม่สีใส่อ่ะ แล้วเสร็จมีฉันเห็นอีปันมันเอาผมสีเขียวมาโปะหัวมันใช่ไหม กระเทยผมเขียวนั่งขายของอะแล้วฉันก็แอบขำนะตอนกูเด็กๆกูก็คนเขาคงมองภาพกูเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็คงเนี่ยพลอยอันนี้มันดีจริงๆนะเป็นพลอยพม่านะเธอหาไม่ได้แล้วนะเธออันนี้ทับทิมสยามอันนี้ไพลินอันนี้เพชรล่วงอันนี้เพชรซีกอันนี้ก็พูดขายของอันนี้ทองกี่เคกี่เคก็พูดเนี่ยเมื่อก่อนแต่มันไม่มีโซเชียล ไปตรงไหนก็ใส่กระเป๋าใส่เสื้อมอซอไปใส่เสื้อธรรมดาธรรมดาไปขึ้นรถเมล์ไปเอากระเป๋าคาดเอวไป ก็มีกล่องเพชรกล่องแหวนกล่องอะไรที่รับมาจากโรงจำนำเอาไปขายอ่ะ แล้วเราก็ตอนนั้นก็มีความสุขนะ เธอรู้ไหมสมัยก่อนแล้วเรื่องของพวกนี้เธอรู้เธอฟังฉันดีๆนะสมัยก่อนเนี่ย มันมีแหวนวงหนึ่ง ตอนที่สมัยก่อนน่ะคลองลึกมันยังไม่มีคลองลึกตลาดโรงเกลือใช่ป่ะเมื่อก่อนชายแดนน่ะกัมพูชากับไทยที่อรัญญประเทศอ่ะฉันก็เป็นครูสอนอยู่ที่นั่นใช่ป่ะ ครูสอนทำผม แล้วทีนี้ ฉันก็ไปได้แหวนมาวงหนึ่งหัวแหวนนะเป็นเพชร แล้วเป็นรูปบัวคว่ำ บัวคว่ำอ่ะ แล้วเพชรเนี่ยมันก็ระยิบระยับสวยไปหมดเลยแล้วมันเป็นโบราณลายบัวคว่ำแหวนเพชรข้างบนน่ะแล้วก็มีตัวเรือนลงมาแล้วก็ขอบขอบเนี่ยมีพลอยสวยๆแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยฉันก็ไปได้แหวนวงนี้มาประมาณ 4,000 เป็นเพชรแท้นะ ซื้อมา 4,000 แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ข้างล่างมันบางใช่ไหม ฉันก็ไปตัด เอาเติมทองเข้าไปให้เป็นทองให้ตัวเรือนมันหนาใช่ป่ะให้มันแข็งแรง แล้วฉันก็เอามาใส่ฉันก็ไม่เป็นไรฉันก็ไปขายให้พี่น้อยตอนนั้นก็เป็นผู้บริหารแบงก์กรุงศรีอยุธยาชื่อพี่น้อย พี่น้อยเขาก็อย่างเงี้ยเขามาทำผมที่โรงเรียนที่ฉันสอนอยู่ชิฟูเล่อะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย แล้วฉันก็เอาแหวนพี่น้อยเอาไปสิอะไรเงี้ยพี่น้อยอุ้ยสวยจังเลยแหวนโบราณสวยจังพี่อ้วนขายเท่าไหร่ ฉันจำไม่ผิดนะซื้อมา 4,000 ขาย 7,500 ต่อ 7,500 ก็ถูกเธอมันไม่ถึงหมื่นแหวนมันเบ้อเร่อเลยอะเราก็คิดว่ากำไรแค่เนี้ย 2-3 พันพอแล้วอย่างเงี้ย ขายให้เขาไป กำไรมาสัก1,000ค่าทองค่าอะไรมันคือมันก็เยอะแล้วนะพี่น้อยก็มัดจำมา1,000 1,500เงี้ยเฮ้ยไม่มีตังค์สมัยก่อนใช่ไหมมันเหมือนมันจะไม่มี ATM นะ ก็แบบฉันมัดจำเธอไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันมาเอาอะไรเงี้ยพรุ่งนี้ฉันมาเอา เธอมัดจำไปฉันเอามาใส่ วันรุ่งขึ้นน่ะ มาแต่เช้าเลยเอาแหวนมาคืนทำไมอ่ะ ไม่เอาละพี่อะไรเงี้ยอุ้ยไม่เอากลัวกลัวกลัวอะไรโท กลัวพี่กลัวมีคนมาทวงแหวนพี่แหวนอะไรยังไงพี่น้อย มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้หญิงเหมือนทางกัมพูชาพูดงี้เลยนะ เหมือนผู้หญิงทางกัมพูชาบอกว่า มาทวงแหวนมาเอาแหวนฉันคืนมาเอาหัวแหวนไปเอาตัวเรือนไปเอาหัวแหวนฉันคืนมา <laughs> จริงๆเธออย่างนี้เลยแล้วพอเสร็จปุ๊บฉันก็เอาแหวนวงนี้มาใส่นะ มาไม่เป็นอะไรเธอ ไม่เป็นไรแล้วก็ใส่ไปใส่มาแล้วก็ขายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ขายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เธอดูสิ เรื่องเป็นเรื่องแปลกๆนะขายเยอะเธอสมัยก่อนอะ <clears throat> สมัยก่อนได้ไอ้นี่มาใช่ไหมเป็นกำไลอะ เป็นน่าจะเป็นทองประมาณ 9K แล้วเป็นเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกเต็มเต็มมือ เมื่อก่อนได้มาเข็มขัดอย่างเงี้ย ขายหมด ขายหมด ไม่ได้เก็บเลยเมื่อก่อนไม่ได้เก็บแล้วขายเยอะแล้วตอนหลังพอมาอยู่นี่ก็เดินเข้าไปในโรงจำนำมีอะไรก็เหมามีตังอยู่100,000มาก่อน100,000 70,000 80,000ก็มีเท่าไหร่ก็เหมา เธอรู้ไหมเขาก็โรงจำนำเนี่ยมีอยู่โรงหนึ่งเนี่ยเขาก็ขายฉันเยอะๆนะไม่ขายใครเลยเก็บไว้ก่อนหลุดมาจะขายพี่อ้วนก่อนขายให้คุณอ้วนเนี่ยคุณอ้วนก่อน นั่นเนี่ยหลุดมาก็ขายคุณอ้วน ฉันก็ซื้อมาก็ขยายไปโรงนี้โรงนะจนกระทั่งสมัยก่อนนะฉันขายของเยอะมากเธอรู้ไหม เยอะจริงๆแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว มีแต่ของจำนำตามร้านทองถ้าโรงจำนำจริงๆก็ไม่มีแทบไม่มี เธอไปดูเธอแทบไม่มีฉันเคยไปถ่ายสุดท้ายมาห่อหนึ่งนะ ห่อหนึ่งเขาไม่ให้เลือก ห่อพอเอาห่อมาโอ้ยกูไม่เอา ขอไม่เอา เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้มันคนจำนำกับหลงจูโรงจำนำมันรู้กันแล้ว ทำแบบรู้กันเอาคนมาซื้อตั๋วจำนำมันหากินไม่ได้แล้วเธอเดี๋ยวนี้ หนูฉันต้องพักสายตาแป๊บหนึ่งละเหนื่อย พูดเยอะ เดี๋ยวจะอาบน้ำละ ขอเอนพักตานิดหนึ่งตามันแห้งๆแสบๆอ่ะกดติดตามก่อนเร็ว อยากเห็นแม่อ้วนกับแม่ลีน่าอ๋อเดี๋ยววันหลังไปหาลีน่าจังเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่กัน ลีน่าจังกับฉันน่ารักกันลีน่าจังก็เป็นคนน่ารักคนดี เขาไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับฉันเลยลีน่าจังเป็นคนที่ฉันรักนะ ไปแล้วนะเธอกดติดตามก่อน กดติดตามก่อนเธอ กดติดตามก่อนเธอ บ๊ายบายนะ